สวัสดีค่ะ ดูดวงรายวันกับแม่หมอติ่งน้อยค่ะ ดวงคนเกิดทั้ง 7 วันค่ะ ประจำวันพุธที่ 13 กรกฎาคม 2565 วันอาสาฬหบูชานะคะ ก็เข้าวัดทำบุญสร้างกุศลกันค่ะ ยังมีดวงรายวันให้ได้รับชมกันนะคะ เรื่องของการงานการเงินความรักและก็สุขภาพนะคะ หลายๆท่านก็เป็นวันหยุดนะคะ แต่บางทีก็คนค้าขายทำธุรกิจส่วนตัวบางทีก็ เข้าวัดทำบุญแล้วก็ยังต้องมาทำงานต่อนะคะ ก็มารับชมกันค่ะ ดูกันเป็นแนวทางค่ะ มีเลขนำโชคจากหน้าไพ่ให้เช่นเคยนะคะสำหรับให้หลายๆท่านนำไปปรับใช้ไปเสริมความมั่นใจในการกระทำการต่างๆในวันนี้ สีมงคลวันพุธนี้ค่ะ ใครต้องการเสริมดวงเรื่องความรักความสัมพันธ์ใช้เหลืองเป็นหลักนะคะ ยกเว้นคนเกิดวันอังคาร เรื่องการงานเรื่องความสำเร็จจะเป็นส้มนะคะ เด่นๆเลยนะ การเงินก็จะเป็นดำกับเทานะคะ ยกเว้นคนเกิดวันศุกร์ สีที่ควรจะหลีกเลี่ยงคือสีชมพูนะคะ แม่หมอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์คลิปเช่นเคยนะคะ มาเริ่มที่คนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ คนเกิดวันอาทิตย์เลขนำโชคของคุณ 1211 1211 เรื่องการงานวันนี้ก็จะติดขัดพอสมควรนะคะ ค่อนข้างนิ่งไม่ค่อยได้มีความคืบหน้าอะไรนะคะ ตัวคุณเองอาจจะไม่ได้มีอิสระในการที่จะอยากจะทำโน่นทำนี่นะคะ บางทีวางแผนอะไรไว้แล้วมันก็จะมีติดขัดมีล่าช้านะอาจจะต้องพิจารณาใหม่หรือมีการวางแผนงานใหม่นะให้มันคล่องตัวมากขึ้น ให้มีอิสระมากขึ้น หรือถ้าบางที บางท่านเราทำงาน แต่ว่าไอ้ที่เราต้องไปติดต่อเราไปประสานงานเขาหยุดอย่างเงี้ยอะแค่เนี้ยมันก็ติดขัดแบบหยุดชะงักแล้วนะใครที่ต้องไปติดต่องานราชการอะไรพวกนี้ก็คงจะต้องอดทนรอไปก่อนนะคะยังไงก็ตามแต่เราสามารถที่จะคิดนะจะวางแผนงานไว้ล่วงหน้าจะประเมินงานหรือว่าคิดทบทวนแผนงานของเราได้เช่นเดียวกันนะคะก็ ดูแลตามสถานการณ์แล้วกันนะคะแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไป บางทีอาจจะต้องมีการคิดนอกกรอบบ้างนะคะสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์ทำอะไรที่มันแปลกใหม่คิดอะไรที่มันแปลกใหม่ไปจากเดิมบ้าง ส่วนเรื่องการเงินนะคะก็ยังไปได้ดีอยู่เนาะ มีใช้มีจ่ายนะคะคุณเองคุณรู้ว่าคุณจะหาเงินได้จากไหนนะคะเพียงแต่ว่าเราเองเราต้องทุ่มเทงานเรื่องงานให้มากขึ้นเพื่อให้ได้เงินมาตามที่เราต้องการนะคะมันไม่มีอะไรได้มาฟรีๆไม่มีอะไรได้มาง่ายๆนะมันจะสมเหตุสมผลกันนะคะมันจะไม่มากกว่าที่คุณทำนะ แต่ยังไงก็ตามแต่นะรักษาสมดุลรายรับรายจ่ายให้ดีด้วยส่วนความรักไม่ได้ดั่งใจนะคะไม่ต้องไปสนใจเรื่องของความรักความสัมพันธ์มากนะวันนี้มีแต่เรื่องให้หงุดหงิดนะคะไอ้ที่เราชอบเขาเขาก็ยังไม่ได้ชอบเรานะคะที่มาชอบเราก็ไม่ใช่คนที่เราชอบมันก็จะติดติดขัดขัดไปประมาณนี้แหละ <laughs> ไม่ต้องไปโฟกัสมัน ส่วนความรักคนมีแฟนมีคู่เนี่ยระวังความใจร้อนนะคะอาจจะเป็นคุณใจร้อนหรือแฟนใจร้อนก็คงต้องประคับประคองกันไปนะพยายามเข้าอกเข้าใจพยายามใจเย็นๆอย่าต่อปากต่อคำนะคะไม่ทะเลาะนะคะไม่ทะเลาะคือบางทีมันจะมีแหละมันจะมีอารมณ์แบบพุ่งปรี๊ดหัวร้อนง่ายนะคะไม่คุณก็เขาก็คงจะต้องเข้าอกเข้าใจกันกันแล้วกันนะก็ได้แนะนำแค่นี้พยายาม อย่าใจร้อนควบคุมคำพูดของเราด้วยนะคะ สุขภาพก็มีเรื่องเครียดแหละนะบางทีก็มีเครียดเรื่องงานเรื่องนู่นนี่เรื่องนี้คือบางทีคุณก็เก็บมาคิดไงเพราะวันนี้ค่อนข้างที่จะอ่อนไหวกับเรื่องราวต่างๆปัญหาแม้เพียงเล็กน้อยไม่ว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรเข้ามามันจะทำให้คุณคิดมากพอเราคิดมากมันก็จะส่งผลต่อสุขภาพร่างกายหรือบางทีอาจจะกังวลเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพตัวเองก็ได้นะเพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องมาดูแลความคิดหรือรักษาสุขภาพจิตตัวเองนะคะจะส่งผลดีต่อสุขภาพมากกว่านะคะ คนเกิดวันจันทร์ค่ะ เลขนำโชคของคุณ81410 81410 การงานถือว่าดีนะคะอาจจะเหนื่อยหรือมันต้องสู้ต้องลุยหรือต้องทำงานในเชิงรุกต้องใช้แรงกายแรงสมองนะคะความสามารถคือทุกสิ่งทุกอย่างคุณอาจจะต้องมาลุยกันในวันนี้ถือว่าบางทีคนอื่นเขาสบายๆคุณเองคุณจะเหนื่อยหน่อยแต่ว่าก็ยังเป็นไปในทิศทางที่ดีมีโอกาสประสบความสำเร็จมันเหมือนกับงานคุณจะสำเร็จด้วยสติปัญญาด้วยความสามารถของคุณเองอาจจะอยู่เฉยอยู่นิ่งไม่ได้นะคะต้องเหนื่อยพอสมควรนะยังไงก็ยังถือว่าดีค่ะส่วนการเงินมันอาจจะยังไม่นิ่งเท่าไหร่นะคะคงจะต้องดูแลเรื่องของรายรับรายจ่ายให้มันสมดุลให้มากขึ้น นะรายจ่ายบางอย่างอาจจะเป็นรายจ่ายเรื่องของการเดินทางอะไรแบบนี้นะคะคือจะมากขึ้นหน่อยนะแต่ก็คงจะต้องแบบว่า พิจารณาดีๆอยากให้ประหยัดไว้ก่อนนะคะบางทีการเงินในอนาคตมันอาจจะไม่ได้ดีเหมือนวันนี้หรือมันยังไม่นิ่งนะคะมันคาดเดาได้ยากเพราะฉะนั้นประหยัดไว้ก่อนค่ะ เรื่องความรักดีนะคนโสดก็มีนะมีโอกาสที่จะ เจอคนที่ชอบเจอคนที่ใช่นะคะอาจจะมาจากทางกลุ่มเพื่อนหรือบางที เราไปเข้าร่วมกลุ่มโน่นนี่นั่นไม่ว่าจะเป็นกลุ่มกับครอบครัวกลุ่มเพื่อนหรืออะไรก็ตามแต่นะคะมันเป็นการเข้าร่วมกลุ่มที่จะมีความสัมพันธ์ดีๆหรือมีโอกาสดีๆที่จะได้รู้จักคนที่เราถูกใจที่เราชอบมีการเริ่มต้นสานสัมพันธ์ที่ดีส่วนหลายๆท่านก็อาจจะไม่ได้สนใจเรื่องนี้ มันไม่ได้ออกแนวหวานโรแมนติก มันเหมือนกับว่าเราโฟกัสในเรื่องของความมั่นคงในชีวิตมากกว่าหาเงินหาทองมันเหมือนกับว่าถ้ารวยแล้วเดี๋ยวความรักมันก็มาเองนะแนวคิดคุณก็จะเป็นในลักษณะนี้ความรักคนมีแฟนมีคู่ดีนะคะใช้เวลาร่วมกันนะคะได้อยู่ร่วมกันใช้เวลาร่วมกันดูแลกันถือว่าดีมากนะแต่บางทีมันอาจจะไม่ได้โรแมนติกแต่มันจะเป็นความอบอุ่นมันเป็นความรู้สึกดีมันเป็นความรู้สึกว่าความสัมพันธ์เรายังมั่นคงดีอยู่อะไรประมาณนี้ค่ะไม่ต้องห่วงนะคะ สุขภาพก็ยังถือว่าสมบูรณ์แข็งแรงนะคะ ก็อาจจะมีเหน็ดเหนื่อยนะ ต้องการเวลาในการพักผ่อนบ้างนะคะ อาจจะคือบางทีเราลุยงานเยอะอาจจะต้องการเวลาในการพักผ่อน แต่ส่วนใหญ่ก็คนที่ทำงานเยอะอาจจะมีแบบว่าปวดเมื่อยนะคะ กล้ามเนื้อบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ พักผ่อนก็ดีขึ้นเองค่ะ อาจจะไม่ต้องถึงขั้นต้องรักษา คนเกิดวันอังคารค่ะ เลขนำโชคของคุณนะคะ16ค่ะ16มาเลขเดียวเลยค่ะ16มันก็2เลขเนาะโอ้แม่หมอนี่ก็ <laughs> เรื่องการงานค่ะการงานถือว่าดีนะคะวันนี้สามารถบริหารจัดการทุกอย่างได้ดีเด่นในเรื่องของ การค้าขายการต่อรองการเจรจาหรือว่าการวางแผนงานนะคะวางแผนงานส่วนใหญ่คุณจะเน้นในเรื่องของความมั่นคงเน้นว่างานไหนที่มันจะได้เงินเยอะงานไหนที่มันจะพัฒนาก้าวหน้านะในเรื่องของรายรับมากขึ้นนะคะบางทีคุณรู้แหละว่างานมันดีงานมันมั่นคงแต่ว่าคุณจะเลือกวางแผนในสิ่งที่มันจะได้ผลตอบแทนดีแล้วก็คุ้มค่านะคะแต่แล้วถือว่าทำได้ดีด้วยนะถือว่าวันนี้ดวงงานดีค่ะผู้หลักผู้ใหญ่ยังคงให้การสนับสนุนด้วยคุณเองคุณก็จัดการทุกอย่างได้ดี ส่วนการเงินนะคะรายจ่ายเยอะไปนิดนึงนะคะนะบางทีอาจจะมีรายจ่ายที่ รายจ่ายฉุกเฉินอาจจะต้องเตรียมเงินสำรองเอาไว้หน่อยนะมันมีบางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องการเงินที่ทำให้คุณรู้สึกว่าบางทีเราอาจจะต้องเตรียมแผนสำรองเอาไว้รับมือนะคะกับหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่มันอาจจะไม่เป็นอย่างที่เราคาดหวังเอาไว้นะคะ เตรียมแผนสำรองสำหรับการเงินไว้ด้วย ความรักอาจจะยังไม่ได้โดดเด่นนะคนโสดวันอังคารนะคะถ้าเป็นผู้หญิงนะคุณก็ทำแต่งงานนะคะใครจะมาคุยมาอะไรกับคุณเป็นได้แค่เพื่อนคุณยังไม่ได้คิดว่าจะต้องลงเอยไม่ได้คิดว่าฉันจะต้องมีแฟนเร็วๆนี้นะคะไม่ได้คิดเรื่องนั้นเลยส่วนผู้ชายวันอังคารมีโอกาสที่คุณจะเจอผู้หญิงที่มีเสน่ห์นะมาทางสายงานเป็นหลักนะคะผู้หญิงที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ยสวยอาจจะไม่ได้เด่นในเรื่องของความสวยแต่ว่าเด่นในเรื่องของความฉลาดความมีเสน่ห์อะไรแบบเนี้ยนะคุณจะเจอคนที่ชอบแต่ว่าคุณยังเป็นได้แค่เพื่อนนะคะก็คงจะต้องพยายามเป็นเพื่อนไปก่อนพัฒนาจากความเป็นเพื่อน ความรักคนมีแฟนมีคู่ก็ยังเป็นไปได้แบบ ก็เรื่อยๆนะเพียงแต่ว่าบางทีอาจจะด้วยเรื่องของการงานอาจจะต่างคนต่างไปโฟกัสเรื่องอื่นก็ไม่ได้โฟกัสซึ่งกันและกันยังดูแลกันอยู่ยังดูแลยังเอาใจใส่กันในระดับที่เหมือนเดิมอะ แต่ว่ามันก็จะมีความเป็นเพื่อนแบบคุยกันก็คุยเรื่องงานคุยเรื่องโน้นเรื่องนี้อาจจะไม่ได้มีหวานไม่ได้มีโรแมนติกแต่แม่หมอยังมองว่าไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรก็ยังคงประคับประคองกันได้อยู่อาจจะต้องเพิ่มความโรแมนติกขึ้นมาอีกนิดหนึ่งนะคะ เรื่องของ สุขภาพนะคะก็ถือว่ายังสมบูรณ์แข็งแรงนะตัวคุณเองต้องเข้มงวดกับการปฏิบัติตัวเข้มงวดกับการดูแลตัวเองเข้มงวดกับการทำให้ตัวเอง แข็งแรงนะคะ คนที่เครียดเรื่องงานก็อาจจะต้องเครียดน้อยลงหน่อยยืดหยุ่นให้มากขึ้นนะคะอย่าไปเครียดเยอะนะบางทีมันก็จะมีปวดหัวปวดบ่าปวดไหล่ปวดกล้ามเนื้อตามปกตินะคะ เราเครียดน้อยลงสุขภาพก็จะดีขึ้นค่ะ คนเกิดวันพุธค่ะ เลขนำโชคของคุณนะคะ10810ค่ะ10มา2ใบนะคะ10810การงานวันนี้ดีนะคนเกิดวันพุธอาจจะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามานะคะตัวคุณเองสามารถที่จะปรับเปลี่ยนรูปแบบการทำงานวางแผนงานใหม่ซินะทำอะไรลองทำอะไรใหม่ๆลองทำอะไรที่ไม่เคยทำลองพิจารณาทางเลือกการงานที่เราไม่เคยสนใจมาก่อนนะคือบางทีโอกาสนั้นมันอาจจะเปลี่ยนชีวิตคุณจากหน้ามือเป็นหลังมือก็ได้เพราะฉะนั้นอาจจะต้องคืออย่าทำแบบเดิม นะมันต้องมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงหรือมีการเปลี่ยนในเรื่องของการทำงานเพื่อให้ทุกอย่างมันดีขึ้นมันไปได้เร็วขึ้นนะถ้าเราทำแบบเดิมผลลัพธ์มันก็จะเหมือนเดิมไม่ใช่แค่เหมือนเดิมอย่างดีบางทีผลลัพธ์มันจะค่อยๆแบบ มันค่อยๆดีน้อยลงด้วยมันเหมือนมันหยุดนิ่งในขณะที่รอบข้างเขาไปไหนถึงไหนกันแล้วนะคะคุณเองคุณต้องปรับด้วยนะคะสำหรับคนเกิดวันพุธนะทำอะไรใหม่ๆบ้างคิดอะไรใหม่ๆบ้างมันจะมีโอกาสดีๆเข้ามาอยู่แล้วค่ะวันนี้โอกาสในการเปลี่ยนชีวิตการงานเปลี่ยนอนาคตการงานของคุณ เรื่องของการเงินดีค่ะยังเข้ามาสม่ำเสมอนะจากความขยันขันแข็งขอแค่คุณยังทำงานไปเรื่อยๆพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆนะคะความรู้ความสามารถความเชี่ยวชาญของคุณสามารถพัฒนาได้อีกเพื่อการเงินที่เข้ามาได้มากขึ้นนะคะ เรื่องความรักไม่ดีนะวันนี้อาจจะเน้นไม่ใช่เน้นออกไปในแนวที่ในโทนที่แบบเสียใจ ผิดหวังไม่สบายใจมากกว่าเพราะฉะนั้นคนโสดเองไม่ต้องไปโฟกัสเรื่องนี้ไม่ต้องไปคาดหวังความรักคุณอย่าไปคิดอย่าไปอะไรเรื่องของความรักวันนี้ขอให้เน้นไปที่เรื่องอื่นเรื่องที่ทำให้เราสบายใจเรื่องที่ทำให้มีความสุขนะคะถ้าคุณไปหมกมุ่นเรื่องความรักก็คือผิดหวังอย่างเดียวเลยนะคะเสียใจความรักคนมีแฟนมีคู่ก็อาจจะมีแบบเสียใจบ้างนะคะมันเหมือนกับว่าอาจจะแฟนทำในสิ่งที่เราไม่ชอบเราอยากให้เขาทำแบบนี้เขาไม่ทำนะคะบางท่านอาจจะมีทะเลาะหรือมีไม่เข้าใจกันบ้างก็คงจะต้อง ใจเย็นๆแล้วก็ประคับประคองกันไปนะคะคนที่มีปัญหาปัญหาก็ยังอยู่อาจจะต้องพยายามที่จะอดทนแล้วก็รอวันที่ดีๆเหมาะๆค่อยปรับความเข้าใจค่อยเคลียร์ปัญหากันนะคะวันนี้มันยังออกแนวแบบว่าหม่นหมองเศร้าเสียใจอยู่นะคะ ไม่เป็นอย่างที่คาดหวังอะ เรื่องของสุขภาพค่ะนะอาจจะต้องกระฉับกระเฉงให้มากหน่อยนะบางทีวันนี้อาจจะนั่งนานอยู่กับที่นานไปนิดนึงนะคะอาจจะต้องวางแผนออกกำลังกายหรืออะไรพวกนี้อาจจะต้องควบคุมในเรื่องของการกินการอยู่ด้วยนะคะอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของ ระบบย่อยอาหารกรดแก๊สในกระเพาะเยอะอะไรประมาณนี้ท้องอืดท้องเฟ้อก็ดูแลตามอาการไปค่ะ คนเกิดวันพฤหัสบดีค่ะ เลขนำโชคของคุณนะคะ656 656เรื่องของการงานค่ะถือว่างานราบรื่นนะคะเป็นไปในทิศทางที่ดีเป็นบวกคุณเองสบายอกสบายใจนะคะวันนี้อาจจะหลายๆท่านถ้าได้หยุดงานคุณก็จะไม่อยู่เฉยๆนะพอใช้เวลากับครอบครัวแล้วนะคะก็บางทีอาจจะนำเอางานเก่าโปรเจกต์เก่าที่พับโครงการไปแล้วเอามาคิดเอามา ทำใหม่ซินะโอกาสที่จะมีโอกาสที่จะนำมาใช้ประโยชน์ทำให้เกิดประโยชน์ได้นะคะความร่วมไม้ร่วมมือจากคนรอบข้างก็ดีด้วยค่ะถือว่าวันนี้ราบรื่นส่วนการเงินก็มีอุปสรรคอยู่นะคะก็ต้องวิ่งเต้นกันพอสมควรนะเงินไม่ค่อยคล่องตัวก็ต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปให้ได้ค่ะ ความรักดีคนโสดก็มีโอกาสที่จะเจอคนถูกใจได้พูดได้คุยกับใครบางคนอาจจะเป็นเพื่อนเก่าที่แต่ก่อนก็เป็นแต่เพื่อนกันนั่นแหละแต่วันนี้อาจจะรู้สึกพิเศษรู้สึกว่าคุยกันมากกว่าเพื่อนบางท่านก็แฟนเก่าทักมาหรือแฟนเก่ากลับเข้ามาวนเวียนในชีวิตคุณอีกครั้งทำให้รู้สึกหวั่นไหวอีกครั้งนะแต่ว่าอาจจะการพัฒนาหรือต่อไปนี่ก็ต้องดูกันไปในระยะยาวนะคะ แต่ว่าในความรู้สึกของคุณน่ะหวั่นไหววาบหวามวูบวาบนะเรื่องของความรักของคนมีแฟนมีคู่ก็ดีค่ะได้ใช้เวลาร่วมกันอยู่ด้วยกันนะคะคนที่มีปากเสียงกันก็มีโอกาสที่จะเริ่มคิดว่าจะทักมาจะพูดจะคุยจะปรับความเข้าใจนะคะถือว่าวันนี้ ความรู้สึกเรื่องความรักถือว่าดีนะคะ สุขภาพต้องดูแลตัวเองให้มากกว่านี้นะคะบางทีเราก็มั่นอกมั่นใจในเกินไปว่าฉันแข็งแรงฉันไม่เป็นอะไรหรอกนะฉันไม่เป็นไข้ฉันไม่ป่วยมานานแล้วนะก็จะประมาทนะคะเพิ่มความระมัดระวังให้มากขึ้นอย่าประมาทนะคะเรื่องสุขภาพ คนเกิดวันศุกร์ค่ะ เลขนำโชคของคุณนะคะ4721ค่ะ4721การงานสำหรับคนเกิดวันศุกร์นะคะงานค่อนข้างนิ่งก็อืดๆนิ่งๆนะตัวคุณเองคุณเหนื่อยด้วยแหละไม่ค่อยมีเรี่ยวมีแรงนะคะสำหรับคนเกิดวันศุกร์อยากพักนะคนทำงานก็อยากจะลางานนะแต่บางท่านก็คือคนอื่นเขาหยุดไงบางทีคุณก็เหนื่อยคุณก็อยากหยุดคนทำงานคนทำกิจการส่วนตัวก็เริ่มอยากจะพัก หรือฉันวันนี้จะปิดหน่อยไหมอะไรประมาณนี้เนาะก็ถือว่าพักได้ก็พักพักไม่ได้ก็ประคองงานไปก่อนนะคะเรื่องของการเงินก็ยังเหนื่อยที่ต้องหาเงินนะคะบางทีอาจจะด้วยภาระที่เยอะหรือบางทีก็ต้องมีวิ่งเต้นหรือวางแผนเรื่องของการเงินเรียกว่าอยู่เฉยไม่ได้เพราะว่าเงินมันต้องใช้นะคะก็ให้กำลังใจนะแต่ว่าคุณจัดการไหวนะเพียงแต่มันต้องเหนื่อยคือบางทีด้วยสภาพร่างกายเราอยากพักแต่ว่ามันพักไม่ได้เพราะว่ามันต้องใช้เงินต้องหาเงินนะคะ เรื่องความรักดีมาก คนโสดนะคะ มีโอกาสที่จะเจอคนที่ใช่คนที่ถูกใจนะ ส่วนใหญ่ก็เป็นการคุยทางไกลเนาะคุยออนไลน์บางทีเจอคนไกลไงนะเจอคนไกลเจอคนที่อยู่กันคนละที่เจอกันทางออนไลน์ หรือบางท่านก็มีต่างชาตินะคะ มีการเริ่มต้นพูดคุย คุณไม่ได้รีบร้อนนะ คุณมีความสุขกับสถานการณ์แบบนี้ มีความสุขที่ได้พูดได้คุยนะได้แต่ว่าถ้าจะบอกว่าจะเป็นแฟนไหมเนี่ย คุณอาจจะยังไม่ได้คิดไกลขนาดนั้น แต่อย่างน้อยวันนี้ก็รู้สึกดีแล้วก็มีความสุขสบายใจค่ะ ความรัก ของคนมีแฟนมีคู่นะคะดีเช่นเดียวกันนะคะ เข้าอกเข้าใจกันนะคะ ที่ทะเลาะที่มีปัญหากันก็มีโอกาสจะปรับความเข้าใจหาทางออกร่วมกัน คือต้องบอกว่าวันนี้ดวงความรักดีสบายใจมากนะคะ สุขภาพก็ดีเช่นเดียวกันค่ะ ถ้าจะมีเจ็บป่วยบ้างก็เจ็บป่วยตามวัยนะคะ คนมีอายุนะพอคนมีอายุก็จะมีแบบว่าแบบ ก็ป่วยตามภาษาคนมีอายุ แต่ว่าก็ไม่ได้อยู่ในเกณฑ์ที่อันตรายนะคะ คือมันเหมือนกับว่าตัวคุณเองถ้าใครที่เจ็บป่วยก็จะอุ้ยหมอได้หมอดีนะคะได้แพทย์เฉพาะทางมารักษาทุกอย่างมันก็จะดีขึ้นดีขึ้นในเร็ววันนะคะ คนแข็งแรงอยู่แล้วก็แข็งแรงตามปกติค่ะ คนเกิดวันเสาร์ค่ะ เลขนำโชคของคุณนะคะ เลข4มาเลขเดียวค่ะสำหรับคนเกิดวันเสาร์ การงานนะวันนี้อาจจะ ได้รับมอบหมายงานใหม่ๆได้ทำอะไรใหม่ๆนะตัวคุณเองเต็มไปด้วยความกระตือรือร้นกระฉับกระเฉงนะคะอาจจะมีได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆจากผู้หลักผู้ใหญ่จากคนที่เขาเก่งกว่าเราเชี่ยวชาญกว่าเรามันเหมือนกับว่าบางทีหลายๆท่านอาจจะทำงานในหน้าที่ที่ตัวเองทำแบบนี้มานานแล้วแต่บางทีการได้พอได้รับมอบหมายงานใหม่หรือมีโปรเจกต์ใหม่เข้ามามันก็ต้องเรียนรู้ก็ต้องไปขอคำแนะนำจากคนที่เขาเก่งเขาเชี่ยวชาญด้านนี้มากกว่าเรานะคะก็เป็นวันของการเรียนรู้การหาข้อมูลกันไปค่ะ เรื่องของการเงินดีนะคะดีเงินก็ยังดียังมั่นคงนะยังคล่องตัวนะเงินมันจะเข้ามาตามความสำเร็จของงานนะคะ คนที่งานหน้าที่การงานดีนะคะตำแหน่งใหญ่โตเงินก็จะมาตามนั้นแต่ว่ารายจ่ายมันก็จะมาตามนั้นด้วยนะ <laughs> คนที่เป็นหัวหน้าอย่างเงี้ยรายจ่ายก็จะเป็นรายจ่ายของหัวหน้าเนาะอาจจะต้องมีเลี้ยงดูปูเสื่อคนอื่นบ้างประมาณเนี้ยนะก็ถือว่าโอเคนะคะคนที่มีปัญหาการเงินต้องมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือนะคะแต่ว่าความช่วยเหลืออาจจะไม่ได้ช่วยเหลือเป็นเงินอาจจะช่วยเหลือในลักษณะของมอบหมายงานให้แนะนำงานให้เพื่อให้คุณได้มีโอกาสในการหาเงินหาทองมากขึ้นนะคะ ความรักค่ะไม่เด่นนะคนโสดก็สนุกกับเรื่องงานสนุกกับเรื่องอื่นนะคะต่อให้คุณมีคนคุยคนที่คุณคุยเขาก็อาจจะยังไม่ได้คิดว่าจะต้องลงหลักปักฐานไม่ได้คิดจะแบบจริงจังนะคะอาจจะมีการจีบมีการเริ่มต้นพูดคุยแต่ว่ายังอยู่ในฐานะเพื่อนแล้วก็ยังคาดเดาอนาคตไม่ได้เท่าไหร่นะคะใครบางคนยังรู้สึกว่าเห็นความสำคัญของการทำงานสนุกกับเรื่องของการงานความก้าวหน้ามากกว่าที่จะมาโฟกัสเรื่องความรักก็เราไม่ต้องไปคาดหวัง ถ้าคุณจีบใครอยู่นะคะ ผู้ชายวันเสาร์ถ้าคุณจีบใครอยู่ คุณอาจจะต้องแสดงออกให้มากขึ้นนะคะ รุกให้มากขึ้นนะคะ ไม่ใช่เฉยๆนะเขาก็จะให้เขาเห็นถึงความตั้งใจในการจีบของคุณค่ะ ความรักคนมีแฟนมีคู่ อาจจะไม่ค่อยได้สนใจกันเท่าไหร่นะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าสมมติว่าคุณเป็นผู้หญิงนะผู้หญิงวันเสาร์แฟนคุณเขาก็จะไม่ค่อยสนใจคุณนะวันนี้อาจจะคุยคุยผ่านๆแล้วก็เขาก็หันไปสนใจสนุกกับเรื่องงานชีวิตด้านอื่นของเขานะคะ แต่ถ้าคุณเป็นผู้ชายคุณก็อาจจะดูแลแฟนได้ไม่ดี เพราะว่าคุณจะรู้สึกเหมือนกับว่า มันก็ไม่ได้สนุกที่จะอยู่กับแฟนนะ คุณสนุกที่จะทำงานหรือทำอะไรส่วนตัวของคุณมากกว่านะคะ สุขภาพค่ะ ถือว่าแข็งแรง ระวังมากเป็นพิเศษก็คือนะเรื่องของการเดินอะไรพวกนี้นะคะ บางทีอาจจะมีปัญหาปวดเข่าปวดข้อเท้าเดินเตะโน่นชนนี่ได้ เพราะว่าประมาทแล้วก็ไม่ทันดูนะคะ ก็เพิ่มความระมัดระวังแล้วกันค่ะ ดวงประจำวันพุธที่ 13 กรกฎาคม 2565 นะคะ เป็นกำลังใจให้กันค่ะ เจอกันทุกวันอย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์คลิปให้ด้วย พรุ่งนี้มาเช็คดวงกันใหม่ วันนี้แม่หมอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ